สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารอชม บรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องเช้ามื้อนี้คึกคักปาดควายพี่น้อง ตลาดแตกเป็นจังไดพี่น้องมาคือหลายแท้พี่น้องปาด ควายหลายคักเนาะ เปิดจังไดแม่สาวหน่อย เปิดจังไดครับผม15เนาะ15,000แม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องแม่สาวหน่อยอัตลักษณ์ควายไทยได้เล็บงามพี่น้องหน้าตาสวยคักน้อยๆอยู่ที่พี่น้องแต่ว่ามันงามสีสันดีๆพี่น้องตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้มาหมอท้องพร้อม โอ้ราคาก็บ่เบาพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เนาะเป็นตาต่อรองเพิ่น แม่ใหญ่ละบาดนี้ โอ้เป็นแม่ลูกแม่นั่นเท่าไหร่32เพิ่นเปิดไว้แม่พันธุ์นี่แม่เขาตัวนี้เด้พี่น้องจ่ายลูกดีๆนี่ลูกสาวเพิ่นงามงาม32เหลือแม่อยู่32ยาวอาลาดแม่ตนโตดีๆสูงอยู่ประมาณ130บวกแม่เพิ่นนี่แม่เพิ่นเขา ขั้นซ้อนพี่น้องเขาขั้นซ้อนแม่เพิ่นนี่เพิ่น32นี่พี่น้องแม่นี่สูงต้นโตดีเนื้อหนังดีแข้งขาดีพี่น้อง32เพิ่นเปิดไว้32ท้ายดีพี่น้องให้ลูกดีจ่ายลูกดีพี่น้องตัวนี้จ่ายลูกนี่ผลงานลูกเพิ่นพี่น้อง นี่พี่น้องโอ้งามพี่น้องเนาะ นี่ควายเพิ่น
เวียดให้2,000เปิดแต่มัน3,500
ตัวนี้แม่เดียวบ่ เปิดจังไหนแม่เดียว
เปิด25,000
25,000พี่น้องแม่เดียวตัวนี้ก็งามคือกันนี่พี่น้องงามคือกันความสูงบืนใส่130เนาะ130โดยประมาณพี่น้องเพิ่นเปิดไว้25,000ตัวนี้สิเท่าไหร่ก็คือ10,000
เปิดใส่คู่มันก็ได้
โอ้เป็นครูเท่าไหร่คือแม่ลูกเนอะ
ห้อง49,000
49แม่ลูก49ลูกสาวงามเลยพี่น้องแม่ใหญ่ลูกสาวงาม
กำลังผ่านรอบ
โอ้กำลังผ่านรอบสมแล้วพี่น้องเอาไปรุ่นเอาเนาะซื้อ2ได้3ไปรุ่นเอาพี่น้อง49ตัวนี้จังเสาหาเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
093
093
3918
398บ่
618
618อ้าวเพิ่นมาจากไสฮือย่างชุ่มหน่อยศรีสะเกษพี่น้องเพิ่นใดมาชุดบักใหญ่ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆมันๆครับผม <laughs> เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายคึกคักได้พี่น้องตลาดนัดเชียงหวางมื้อนี้พี่น้องคึกคักพอสมควร บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกรอชมเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะรอชมไปนำมาเบิ่งควายไต่หมื่นควายบีน้อยบักปูน้อยเพิ่นเปิดไว้จังไดไต่หมื่นบ่เปิดจังไดก่อนนี่10,000 กับ 700เพิ่นว่าพี่น้องเขาเบิ่งเขาพี่ มันรอดีเด้พี่น้องเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องเขาบีเขาเอิ้นเขากาบิน10,000 กับ 700เพิ่นว่าต่อรองเอาพี่น้องเอาไปต่อยอด อ่ะต้นโตดีโค้งสร้างดีพี่น้องต่อยอดได้สบายพี่น้องนี่อ่ะเพิ่นว่ารอๆอ่ะงามอยู่เมืองไทยบ่เต็มปานใดแต่ว่าเอาไปต่อยอดสายต่อยอดแหละเพิ่นว่าเนาะสายเอากำไรง่ายๆเพิ่นว่า10,000กับ700เพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไส
ของห้อยฟางตัว
อ๋อของห้อยฟางของห้อยฟางตัวนี้เปิดจังไดเดี๋ยวสิไปขออนุญาตเบอร์โทรห้อยฟาง
ตัวนี้ก็ของห้อยฟาง
เท่าไหร่เฮ้ยเปิดจังได
เปิดไว้2,500 หมื่น
12,500ของหอยฟางเด้อพี่น้องนี่ของหอยฟาง12,500บักผู้น้อยรอๆเพิ่นนี่อ้าวนี่ก็ต้นโตดีของเพิ่น12,500ของหอยฟางเดี๋ยวไปต่อรองกับหอยฟางเพิ่นเอาขออนุญาตกับหอยฟางเพิ่นพี่น้องพุ่นหอยฟางเพิ่นอยู่ทางพุ่น อ่ะ เบิ่งมา สวัสดีครับห้อยบอลได้จังได้มามื้อนี้ เปิดจังได 42ควายเนื้อเพิ่นว่าห้อยบอลเพิ่นได้มาโตบักใหญ่ต้นโตดีๆมาขายหรือมาซื้อครับ <laughs> โอ้มาซื้อควาย40เท่าใดก่อนห้อยบอล42แม่บักใหญ่สายเนื้อเพิ่นได้มาพี่น้องแยกลูกมาเนาะห้อยบอลเนาะ สูงอยู่ประมาณ137 138ได้พี่น้องโตบักใหญ่ล่ะพี่น้องเป็นสายเนื้อแต่ว่าเป็นสายเนื้อพี่น้องเพิ่นตีเป็นสายเนื้อคำว่าสายเนื้อคือแยกลูกมาบ่ได้ลูกแล้วเพิ่นบ่ตีเป็นโอ้สูงมาเบิ่งทางนี้แฮงสูงพี่น้องสูงคักพี่น้องพุ่นน่ะแม่ใหญ่ สุดยอดเลยเนาะ สุดยอดเลยมาเหลือตัวเดียวบ่ห้อยบอล42ห้อยบอลเพิ่นได้มาปาดมาเบิ่งทางนี้แฮงใหญ่พี่น้อง อุ้ยอ่างใหญ่อ่างลึกแข้งขาตนโต42พี่น้องพุ่นน่ะ ปาดโตบ่ดีแต่ราคา42ต่อรองเอาอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยบอล099 190 0313ห้อยบอลจากรองนำคุณตะการพืชผลบุราชธานีได้แม่บักใหญ่มาฝากพี่ตอนน้อง42ต่อรองเอาอ้าวขอบคุณหลายๆห้อยบอลมันมานครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดก็โทรมาต่อรองกับนายห้อยเพิ่นได้พี่น้องเนาะอ่ะ มื้อนี้ บาทสว่างอ้าวพอท่องกำลังว่า พอท่องได้จังไดมา เปิดจังไดนี่ แม่สาวหน่อย 1,200 1,100 11,200บ่โอ้2,500โอ้12,500แม่สาวหน่อยงามพี่น้อง เบิ่ง ต้นโตดีสีสันดี12,500แม่สาวหน่อยสีสันดีต้นโตดีแม่สาวหน่อยๆเยอะพี่น้องนั่นแข้งขาดีต้นโตดี 12,000กับ500ของหอยท่องเพิ่นขออนุญาตเบอร์โทรหอยท่องครับ
096
096
986
986
3602
3602เบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องหน้าตาเพิ่น
เบิ่งเอา
โอ้เขาดีพี่น้องหน้าตาดีสีสันดีดีแข้งขาดีเล็บดีเบิด12,000กับ500ผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาต่อรองกับ
เขาวนเครื่องหูซ้ำ
เนาะโอเคเลย
ใหญ่กว่าอายุ
ใหญ่กว่าอายุเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆห้อยท่อง ห้อยท่องจากสะพือตะการพืชผลบุราชธานี 12,500 เด้อพี่น้องแม่สาวน้อยตัวนั้น อย่างต่อไปตัวนี้เปิดจังไดครับ ตัวนี้จังไดราคา
โอ้บ่แพงเด้
เท่าไหร่ฮือ
4,100
4,100แม่นบ่ 4,100 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งควายไต่ 5,000 พี่น้อง 4,100 100 4,100ผมก็บอกบ่ถือ 4,100 เด้เนาะโอ้ยพี่น้องอันนี้เอาไปกินหญ้าบักลาอยากหญ้าอยู่บ่ <laughs> ปล่อยลงทงว่ามันสิบ่เงยคอไปแล้วมันเป็นหิวคักอ่ะ
ปล่อย เป็น ตรงนี้บนนี้ไปใส่
บ่หนีไปไสแหล้วเพราะว่าเพิ่นกินหญ้าเด้พี่น้องเพิ่นอยากหญ้าเพิ่นหิวหญ้าอยู่น่ะพี่น้องบักลา หิวอยู่บ่ <laughs> เป็นตาลีโตนมันหิว เอาไปเป็นสายแปลกก็ได้เนาะสายแปลกก็ได้ตัวอายุนี่รับรองว่า เกินปีแน่นอนตัวนี้พี่น้องเนาะ เกินปีแน่นอน 4,000 กับ 100โอเคเลยเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาต
บ่มี
โอ้เพิ่นบ่มีเพิ่นมาจากไสฮึ มาจากไสฮึ
จากหนองพอก
โอ้จากหนองพอกเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องแต่ว่าควายนี่สายแปลก 4,000 กับ 100เลยราคาควายตัวนี้พี่น้องผู้ใดสนใจจักสิต่อต้องจักสิติดต่อไปอย่างไรบ่ฮู้เอา ว่าเบิ่งว่าเบิ่ง <laughs> เบิ่งบรรยากาศชมบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกชมบรรยากาศการซื้อการขายควาย เปิดราคาควายนำเนาะพี่น้องเนาะให้พ่อพี่น้องรับชมกัน ขออนุญาตครับ เปิดจังไดครับแม่นี่ เปิดจังไดครับ 20,000 ซื่อๆบ่ 20,000 ซื่อๆแม่นี่พี่น้อง 20,000 ซื่อๆผู้ใดสนใจ งัวควายโทษควายแม่สาวอยู่เนาะ แม่สาวอยู่เด้พี่น้องผู้ใดสนใจอยากไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ 20,000 ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้แม่ใหญ่เด้พี่น้องบ่น้อยเด้สูงอยู่ประมาณ130บวกเพิ่นว่า อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรครับ
0934
0934
723561
723561เพิ่นมาจากไส
อาจสามารถ
อาจสามารถ101 20,000 ซื่อๆแม่นี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ขอบคุณหลายๆหมานครับผม งัวใหญ่เฮาไปใส่งัวใหญ่เฮาได้ขายแล้วบ่
ขาย
ขายแล้วติ
ยังตะคุยงามบัด
ยังแต่ควายงามเนาะคือบ่เอามาตลาดแน่ควายงาม
บักดอนตัวนึงบักดำสองไงเด้
โอ้ ควายพันธุ์เนาะพอพันธุ์ใหญ่
คุย มีแตะรุ่นสูงแบบ 170
50 60โอ้พูดอ่ะ
ก็มี 150กว่า
ปาดโอ้อยู่คอกเพิ่นอยู่บ้านเชียงหวางสว่างบ่
สว่างเดียว
บ้านสว่างเนาะ
เกี่ยวจัดเข้ามาเฮ็ดข้องงามๆไว้สิ
ให้ไปทายให้โอเคเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆกันนี่
ไปตาย ขายซอยไข่รวดคาเลย
โอ้ย บ่เอาหยังบ่เอาหยังขอให้ไป <laughs> ขอให้ไปสิไปให้
งามนี่หลี
บ่ อยู่บ้านสว่างนี่ เพราะคันสมมุติผมมาจากบ้านพับ ผมสิมาเส้นลัดบ้านหนองคำนั่น
อ๋อ
มันจะอยู่ทางใดฮึ
อัน
จะตัวเพิ่นเด้อ
<laughs>
เคยไปเคยมาอยู่แม่นบ่
โอ้ยกลับไปมาแล้วเว้ยเนาะผมออก
ไว้มันสิลามอยู่ติดทางไปบ้านพับเลย
โอ้บ่โอ
หน้ากระถึงหันเลย
้ โอ้ เอาโอเคผมมาแสดงว่าเห็นเลย
เห็นเลย
โอเคเส้นนั้นแล้วผมใส่ทางเที่ยวอยู่
โอ้ ย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมสิมาจากมือหนึ่งโอเคเนาะ โอ้ควายงามเพิ่นงัวงามเพิ่นเด้
มัน มองนั่นมันติมีทางสี่แยกเข้ามาบ้านสว่าง
บ้านสว่างเส้นหนึ่ง
สี่แยกลงห้วย
ลงห้วยหนึ่งเนาะ ทางหนึ่งไปบ้านโนนค้อพุ่นบ่
บ่ทางนั่นไปบ้านพับ
ไปพับทาง
ไปสนามไก่
ไปสนามไกลนั่นเนาะ
บักร้อยเด็ด
นั่นไปสนามไกลโอเคโอเคเดี๋ยวผมหูทางอยู่เพราะว่าผมชิน
เมื่อนี้ก็มาลามไม่ติดหนทางแล้วบ้านเขาถมดินสีเฮ็ดเงี้ยน
โอ้ โอ้แถวถมดินใหม่เนาะ โอเคโอเคโอเคครับนี่คุยครับ
น้อยๆนั่นอยู่หัน
เพิ่นมีฟาร์มงัวฟาร์มควายมีแต่ตัวใหญ่ๆรุ่นยักษ์ๆพี่น้องเดี๋ยวผมสิไปถ่ายทำคอกเพิ่นให้เบิ่งเนาะจากมือหนึ่งเนาะพ่อยังก่อนเลยฮึ
พ่อขาน
พ่อขานพี่น้องพ่อขานบันสว่างเนาะ
ใส่ยาอยู่สนามแม่นเป่างุ่นกินหรือว่าเด่น
เป่าบุญกิน
ฤาษี
โอ้ฤาษีก็ได้เพิ่นว่าโอเคขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวผมสิไปหา
อันผู้นึงนั่น
เนี่ย
มาไปน้ำกันเนี่ยแต่ผู้ละคือบ่เห็นมาเนาะ
ผู้ใดก่อน
ทายแบบนี้วะ
โอ้ ผู้ใดฮึ
เขาเห็นน้องจังซี่
วินวานว่าบ่ หรือโชคดี
คนว่าลืมกันที ไปน้ำกันหลายที่มานี่พอก็พ่อกันเดี๋ยวนี้ก็นี่รถ
<laughs> เพิ่นบ่ใครมาซุมื้อนี่เพิ่นบ่ใครมาเนาะ โอเคมาเบิ่งเผือก แม่เผือกน้อยนี่จักบาทนึงครับ
16,000
16,000โอ้สายเผือกที่พี่น้อง 16,000 สายเผือกผู้ใดอยากได้สายเผือกเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์16ราคาเบาๆเพิ่นเปิดไว้หายากเด้พี่น้องแม่พันธุ์สายเผือกราคาประมาณนี้เพราะว่าสายเผือกเป็นที่นิยมพี่น้องเนาะเพิ่นมาจากไสครับนี่
มาจากยโสนี่ละ
ยโสเฮาบ้านไหนฮึ
บ้านกระเดา
บ้านกระเดาสีฐานนี่อ้อบ้านกระเดา
แถวนี้ละแถว
ดงบังดงกระเดานี่โอเค16เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรป่ะครับ
ได้อยู่ครับ
อ้าวขออนุญาตครับผม
0 8 080
080
6720
6720
776
776พี่น้องผู้ใดสนใจสายเผือกก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้แม่พันธุ์สายเผือก16เพิ่นเปิดไว้พี่น้องมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> สิเอาไปผสมทางไหน ของเพิ่นนี่ผสมดีดี <laughs> โอ้โอ้ <laughs> ควายเพิ่นนี่ผสมดีดี ทั้งงัวทั้งควายแต่ว่าผูกไว้ผสมโลด <laughs> เปิดตัวใดบางใหญ่นี่ 50,000โตปลาคอข้อปลาเฉียงบักไอ้พี่น้อง เฮ้
เจ้าของรถทะเบียนนะครับ
โอ้หัวใจ30,000เท่านั้น
พอพานนะครับ
คือบ่ฮะ
6090อุบลนะครับ
<laughs> ตัวบักใหญ่เวียดให้30,000แต่ว่าเพิ่นอยากได้50,000คือมาขาดกันหลายที่พี่น้องพูดบ่น้อยเด้ตัวบักใหญ่พี่น่ะพูดอ่ะบักใหญ่เลย50,000เพิ่นอยากได้เวียดหัวใจให้ 30,000พูดอ่ะ
อุบลนะครับ ไปหารถด่วนๆนะครับ
คือบ่บอกเพิ่นไปซื้ออยู่ในบ้าน <laughs>
รถอยู่ท้ารถทุกคันเลยนะครับมาเคลื่อนออกให้แน่นะครับรถอยู่ท้ารถนะครับ
ไปหาซื้อในบ้านเด้อมันสิได้ว่าซั่นเด้อ <laughs> หอยเวียดอ่ะ
นี่ล่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ขออนุญาตเบอร์โทร
097
097
318
318
1247
1247พี่น้องโตบักใหญ่50,000เพิ่นเปิดไว้พ่อพันธุ์บักใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นได้อยากเอาไปต่อยอดเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ขอบคุณหลายๆหมานครับผมครับมาเบิ่งแม่สาวหน่อยตัวนี้งามงามมาเบิ่งควายงามควายเด่นเพิ่นพี่น้องดาวเด่นขออนุญาตครับดาวเด่นเพิ่นงามงามพี่น้องสวยดีสายใดเฮ้ยลูก
โมโหครับ
ผู้ใดก่อน
โมโหพอ
ห้อยเตยตอนนี้โอ้ยมันคือใส่คักใส่เนี่ยเดี๋ยวลืม
หนาวครับมันหนาว
มันหนาวอะไรห้อยเตยไปเลยแต่ว่างามน้อยเตยเนาะ
ครับ
คันบ่งามเพิ่นบ่จับตัวห้อยเตยนี่บื้ยงามอีหลีแม่นี่พี่น้องแม่สาวหน่อยสีสันตนโต เหลื่อมยุบยุบพี่น้องงามอีหลีไทยเพิ่นงามตนโตดีสีสันดี ความสูงบืนใส่130เนาะบ่ถึงปานใด120 5บวกๆเนาะหน้าตาเปิดเขาเปิดกว้างพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยเขาเปิดกว้างอ่องข้อได้ชัดเจนเล็บดีพี่น้องเล็บงาม ห้อยเต้ยเปิดจังได
19,000ครับ
เฮ้ย
19,000
พี่น้อง 19,000 ว่าซ่านพี่น้องควายงามเลยนี่ราคาควายงาม 19,000 เพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยงามๆต้นโตดีสีสันดี 19,000 เอาขออนุญาตเบอร์โทรให้เต้ย
061
061
157
157
2706
2706ห้อยเต้ยร่องนำคุณตะการพืชผลบทราชธานีได้แม่สาวงามๆมาฝากพี่ตอนน้องราคาเบาๆ19เนาะ
ครับผม
ปาดบ่พอ 20,000 พี่น้องควายงามตัวนี้พี่น้องสนใจก็โทรมาต่อรองกันไปได้ขอบคุณหลายๆห้อยเต้ยมันๆครับผม บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกล้อชมควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางได้ประมาณนี้ก่อนนอกคลิปนี้พี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่พี่น้องขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ